สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทาง สี่ ฮานอยเช่นเคยนะครับก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็พัฒนานะครับ เมื่อวานฮานอยเนาะผมลงช้านะครับแล้วก็แนวทางไม่เข้าด้วยเมื่อวานนี้ก็ต้องขอโทษ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตไปแบบเร่งรีบนะครับพี่ๆเพราะว่าทำแข่งกับเวลาในช่วงเช้าเนาะก่อนเข้างานนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับผมผมได้เลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขเลขหกนะครับหนึ่งกับหก รูดไปที่เลขหนึ่ง นะครับ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หก ห้า หก แปด หก เก้านะครับสามตัวหก หนึ่ง แปดนะครับ นะ จะมาไหม เมื่อกี้ขอโทษพี่ๆด้วยนะครับพอดีว่ามีเจ้าหน้าที่เนาะเขามาถามเรื่องงานเนาะพี่ๆขอโทษด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกนะผมทำคลิปที่ทำงานนะครับก็อาจจะมี คนเดินผ่านไปผ่านมาเนาะ ฮานอยฮานอยปกตินะครับพี่ๆปกติผมให้ไปที่เลขแปดกับเลขเก้านะครับ รูดที่ รูดที่แปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก สามตัวนะครับเก้าแปดหก
มีแต่คนถามหาหัวทองถามหา
แปดหก แปดหนึ่ง เก้าหกนะครับพี่ๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางเนาะฮานอย พิเศษแล้วก็ฮานอยปกตินะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลย ครับผมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆเนาะ ก็อาจจะมีสะดุดหลายรอบนะครับพี่ๆเพราะว่ามี <laughs> มีเพื่อนเดินมาหาหลายรอบเหลือเกินนะครับ อีกหน้านะครับจะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขหก กับเลขสี่นะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขหก หกก็จะมีที่หกหนึ่ง หกสอง หกห้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สามตัวสี่หกสองนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับผม พัฒนาได้เลขสี่กับเลขศูนย์นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ก็จะมีที่ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่สอง สี่หก สี่แปด สามตัว สี่ศูนย์หกนะครับ นะครับผมวันนี้ก็ขอให้แนวทางนะครับที่แอดวางให้เนาะปังๆเฮงๆทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางในวันนี้ขอให้โชคดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ